สวัสดีครับ พบกับผมธีรวัฒน์เจ้าหน้าที่ฝ่ายกลยุทธ์บริษัท Ausiris ครับ กับรายการทันเทรนลงทุนทองกับบทวิเคราะห์ราคาทองคำช่วงบ่ายครับ ประจำวันที่ 23 พฤษภาคม 2565 ครับ วันนี้เราจะมาวิเคราะห์ถึงทิศทางราคาทองคำกันครับ หลังจากที่ ช่วงท้ายสัปดาห์ที่แล้วนะครับ มีแรงซื้อกลับเข้ามาดันราคากลับขึ้นมานะครับ สามารถปิดเหนือ 1,840 เหรียญขึ้นมาได้นะครับ ตรงนี้ก็ทำให้มองว่าราคาทองคำนะครับ ยังมีแรงซื้อกลับเข้ามาต่อเนื่อง ตรงนี้ทำให้มองว่ายังมีโอกาสนะครับ หรือว่าลุ้นขยับขึ้นต่อนะครับ ซึ่งตรงนี้เดี๋ยวเราจะมาวิเคราะห์กันครับ สำหรับราคาสมาคมการค้าทองคำนะครับตั้งแต่ช่วงเช้ามาจนถึงณปัจจุบันนะครับ ปรับเปลี่ยนนะครับเพียงแค่ 1 ครั้งนะครับ โดยราคาฝั่งขายอยู่ 30,000นะครับ แล้วก็ซื้ออยู่ 30,100 ปรับเปลี่ยนประมาณ 100 นะครับ ส่วนราคาเรียลไทม์ของทาง Ausiris เองนะครับ ฝั่งลูกค้าขายอยู่ 30,000 กับ 20 แล้วก็ซื้อ 30,000 กับ 60 นะครับ ราคาปรับเปลี่ยนนะครับอยู่ประมาณ 107 นะครับ ตัว spot เองนะครับอยู่ 1,854 1,855 เหรียญครับ ทีนี้มาต่อกันด้วยการประกาศตัวเลขเศรษฐกิจในค่ำคืนนี้นะครับสำหรับตัวเลขเศรษฐกิจในค่ำคืนนี้ยังไม่มีการประกาศนะครับ ก็จะไปเริ่มการประกาศครั้งหนึ่งช่วงวันพรุ่งนี้นะครับ เป็นวันอังคารที่ 24 นะครับ ช่วงเวลา 2 ทุ่ม 45 นะครับ ก็จะเป็นในส่วนของตัวเลขนะครับ รายงานดัชนีผู้จัดการฝ่ายจัดซื้อนะครับ PMI ภาคการผลิตนะครับ ซึ่งตรงนี้คาดการอยู่ที่ 57.9 นะครับ คาดการว่าจะประกาศออกมาน้อยกว่าการประกาศครั้งที่แล้วที่ประกาศไว้ 59.2 นะครับ ซึ่งตรงนี้ถ้าออกมาตามที่คาดการก็จะเป็นปัจจัยบวกต่อราคาทองคำครับ ถัดมาในเวลาเดียวกันนะครับ ก็จะเป็นในส่วนของ รายงานดัชนีผู้จัดการฝ่ายจัดซื้อนะครับ PMI ภาคการบริการนะครับ ซึ่งตรงนี้คาดการอยู่ที่ 55.4 นะครับ คาดการว่าจะประกาศออกมาน้อยกว่าการประกาศครั้งที่แล้วที่ประกาศไว้ 55.6 นะครับ เช่นเดียวกันตรงนี้ถ้าออกมาตามที่คาดการก็จะเป็นปัจจัยบวกต่อราคาทองคำครับ มาต่อกันด้วยที่ค่าเงินดอลลาร์ครับสำหรับค่าเงินดอลลาร์นะครับ ก็ยังถือว่าอยู่ใน ทิศทางที่มีโอกาสที่จะปรับอ่อนค่ากลับลงมาได้ต่อนะครับ หลังจากที่ก่อนหน้านี้ครับ ตัวค่าเงินดอลลาร์นะครับ ปรับตัวลงมานะครับ หลังจากที่ขึ้นไป 104 เหรียญ.99 ไม่ผ่านนะครับ ก็มีแรงขายออกมานะครับ ลงมาทดสอบแนวรับ 103 เหรียญ.35 แล้วก็พยายาม rebound กลับขึ้นไปนะครับ 103 เหรียญ.89 ไม่ผ่าน ก็เริ่มฟอร์มตัวกลับลงมานะครับ จะเห็นได้ว่า รอบหลังๆค่าเงินดอลลาร์นะครับ จะฟอร์มตัวในลักษณะ แรงขายมากกว่าแรงซื้อนะครับ ก็คือในลักษณะของเทรนขาลงนะครับ ก็คือเริ่มฟอร์มตัวนะครับ high ก็ปรับตัวต่ำลงมานะครับ low ก็ปรับต่ำลงมาก่อนนะครับ ซึ่งตรงนี้ก็ต้องดูครับเมื่อปรับมาแล้วและแล้วณราคาปัจจุบันนะครับ 102เหรียญ.62 ตรงโซนนี้จะยืนได้ไหมหรือลงมาแล้วโซนบริเวณเดิมนะครับโซนนี้ครับ 102เหรียญจุด35 ลงมาแล้วหลุดไหมถ้าไม่หลุดก็มีโอกาสเด้งกลับขึ้นไปครับแต่ถ้าตรงนี้ยังรับไม่อยู่นะครับก็มีโอกาสครับสำหรับค่าเงินดอลลาร์ก็ยังมีโอกาสที่จะปรับอ่อนค่ากลับลงมาก่อนครับสำหรับค่าเงินดอลลาร์ครับคราวนี้มาต่อกันด้วยที่ spot ราคาทองคำนะครับณปัจจุบันก็ ขยับขึ้นมาต่อนะครับตอนนี้ขึ้นมาทดสอบแนวต้านบริเวณเกือบ 1,860 เหรียญแล้วนะครับซึ่งก่อนหน้านี้นะครับตัว spot ราคาทองคำเองนะครับก่อนหน้านี้ถ้าเราย้อนกลับไปดูในช่วงที่ผ่านมานะครับก็จะเห็นได้ว่าตัว spot เองนะครับพยายามปรับตัวขึ้นนะครับพยายามดันราคาขึ้น แต่ก็มีบ้างครับที่สลับลงมาทดสอบนะครับแนวรับเกือบ 1,800 เหรียญแต่ไม่หลุด 1,800 เหรียญนะครับซึ่งโซนบริเวณแถวๆนี้ครับ ไม่หลุดนะครับแล้วก็มีแรงซื้อกลับเข้ามานะครับดันราคาขึ้นมาสามารถปิดเหนือ 1,800 เหรียญได้ก็ทำให้มีแรงซื้อหรือแรงส่งนะครับตรงนี้ดันราคาทองคำขึ้นมาตลอดเลยนะครับจะเห็นว่าปรับตัวกลับขึ้นมาตลอดเลยถูกไหมครับซึ่งตรงนี้ก็ทำให้มองว่าทิศทางราคาทองคำนะครับก็ตรงนี้มองว่ายังมีแรงซื้อนะครับกลับเข้ามาต่อเนื่องตรงนี้ก็เลยทำให้มองว่าทิศทางราคาทองคำตรงนี้ลุ้นนะครับที่จะขยับขึ้นต่อโดยมีแนวต้านหลักๆนะครับตั้งแต่ช่วง 1,860 เหรียญขึ้นมานะครับตรงนี้ซึ่งเป็นราคาไทยก็อยู่ประมาณสัก 30,100 นะครับแล้วก็ถัดมาครับ 1,872 เหรียญนะครับราคาไทยอยู่ 30,280 นะครับตรงนี้ก็ ยังคงแนะนำครับสำหรับท่านผู้ฟังที่เล่นรอบนะครับที่มี ถือซื้อไว้นะครับมี ถือสถานะซื้อไว้นะครับตรงนี้ก็มองว่า ถ้าราคาทองคำปรับตัวขึ้นมานะครับก็ยังคงแนะนำครับให้ทยอยขายทำกำไรก่อนครับเพราะว่าโซนบริเวณ 1,860 เหรียญถึง 72 เหรียญก็ถือเป็นแนวต้านสำคัญครับว่าจะสามารถผ่านได้ไหมนะครับตรงนี้ทยอยขายก่อนแต่ถ้าใครอยากจะลุ้นนะครับมองว่าขายบางส่วนก่อนแล้วก็รอครับว่าจะสามารถเบรกราคา 1,872 เหรียญไปได้หรือเปล่านะครับถ้าเบรกได้นะครับตรงนี้ค่อยไปพิจารณาขายเพิ่มแนวต้านด้านบนครับแต่ตรงนี้ถ้าเพื่อความชัวร์นะครับตรงนี้ก็แนะนำครับ 1,860 เหรียญ นะครับ 1,860 เหรียญ 1,872 เหรียญครับตรงนี้แนะนำให้ขายก่อนครับแต่ในทางกลับกันถ้าราคานะครับยังไม่สามารถผ่านไปได้นะครับแล้วก็ปรับตัวกลับลงมาก่อนนะครับสำหรับท่านผู้ฟังที่รอซื้ออยู่นะครับตรงนี้ครับแนวรับระหว่างวัน 1,842 เหรียญครับเป็นจุดในการเข้าซื้อซึ่งราคาไทยจะอยู่ประมาณ 29,720 นะครับถัดมาครับ 1,830 เหรียญนะครับราคาไทยอยู่ 29,900 ครับเป็นจุดในการเข้าซื้อครับมองว่าถ้าลงมาแล้วยังสามารถยืนโซน บริเวณนี้ได้นะครับก็มองว่าจะมีแรงซื้อกลับเข้าไปนะครับเพราะว่าจะเห็นได้ว่าโซนที่ โซนบริเวณนี้ครับ จะเป็นโซนที่ตั้งแต่ราคาทองคำปรับตัวลงมาเลยนะครับ แล้วก็สามารถดีดกลับขึ้นมา แล้วก็มาเคลื่อนไหวอยู่ในโซนบริเวณแถวๆนี้ครับ เหมือนเป็นลักษณะว่าสะสมแรงซื้อ จะเห็นได้ว่า ลงมานะครับ เคลื่อนไหว แถวๆนี้ครับ เพื่อสะสมแรงซื้อแล้วก็ดีดกลับขึ้นมา ดังนั้นก็เลยทำให้มองว่าถ้าราคาทองคำปรับตัวลงมานะครับ แล้วยังไม่หลุดต่ำกว่าโซนยังไม่หลุดต่ำกว่าโซนแถวๆนี้ครับ ก็มองว่าน่าจะมีแรงซื้อกลับเข้าไปนะครับ ซึ่งตรงนี้มองว่าถ้าลงมาแล้วนะครับ เต็มที่ถ้าจะให้ดีนะครับ คือไม่ควรหลุดต่ำกว่า 1,819 หรือ 1,820 เหรียญโซนแถวๆนี้ครับ ก็มองว่าเพื่อจะรักษาสถานะในฝั่งซื้อหรือว่าแรงซื้อนะครับ ตรงนี้ก็ลุ้นว่าลงมาแล้วไม่หลุดต่ำกว่านี้ก็มีแรงซื้อกลับเข้าไปนะครับ ตรงนี้ก็เลยทำให้มองว่าสำหรับราคาทองคำนะครับ ตรงนี้ก็เลยทำให้มองว่าตั้งแต่ช่วงท้ายสัปดาห์มาเนี่ยครับ หรือกลางๆสัปดาห์ที่แล้วเนี่ยมีแรงซื้อกลับมาตลอดเลยครับ จนถึงณปัจจุบันนะครับ ตรงนี้ก็เลยทำให้มองว่าราคาทองคำเนี่ย ยังคงมีแรงซื้อกลับเข้ามาต่อเนื่อง แล้วก็ลุ้นขึ้นนะครับ ตอนนี้ก็เริ่มขึ้นมาแล้วครับ test 1,860 เหรียญละ นะครับ ซึ่งตรงนี้ก็มองว่าทิศทางราคาทองคำก็ยังคงเป็นบวกก่อนนะครับ ช่วงนี้นะครับ แล้วก็ก่อนจบกันไปครับสำหรับคลิปวิเคราะห์ราคาทองคำนะครับสำหรับท่านผู้ฟังที่ เข้ามานะครับ ตรงนี้ก็ฝากกันสักนิดหนึ่งครับ ก็ ฝากกดไลค์กดแชร์นะครับ กดติดตามกันไว้นะครับ เพื่อไม่ให้พลาดนะครับ กับบทวิเคราะห์ราคาทองคำทั้งช่วงเช้าและช่วงบ่ายนะครับ จากทางออสซิลิสเรานะครับผมครับ สวัสดีครับทีนี้เรามาดูกันต่อครับสำหรับ spot ราคาทองคำนะครับณปัจจุบันก็ขยับขึ้นมานะครับ ทดสอบแนวต้านหลักๆช่วง 1,860 เหรียญแล้วนะครับ ซึ่งตรงนี้นะครับก่อนหน้าราคาทองคำตั้งแต่ช่วงสัปดาห์ที่แล้วจนถึงท้ายสัปดาห์นะครับ ก็มีแรงซื้อกลับเข้ามาตลอดนะครับ จะเห็นได้ว่าก่อนหน้านี้นะครับ ตัว spot ราคาทองคำเองนะครับ โซนบริเวณแถวๆนี้ครับ ตีกรอบไว้นิดนึง จะเห็นได้ว่ากรอบโซนแถวๆนี้ครับ ตั้งแต่ราคา spot ราคาทองคำนะครับ ปรับตัวลงมานะครับ ปรับตัวลงไปทำ low แถว 1,788 1,787 86 เหรียญตรงนี้ไม่หลุดถูกไหมครับ แล้วก็เด้งกลับขึ้นมา แล้วก็สามารถ ฟอร์มนะครับ เคลื่อนไหวโซนแถวนี้ครับ จนสามารถเบรกราคากลับขึ้นไปได้นะครับ สะสมแรงซื้อขยับขึ้นไปได้นะครับ ตรงนี้ก็ทำให้มองว่าตั้งแต่ช่วงสัปดาห์ที่แล้วจนถึงท้ายสัปดาห์นะครับ ราคาทองคำเนี่ยมีแรงซื้อกลับเข้ามาตลอดนะครับ ตรงนี้เข้ามาต่อเนื่องก็ทำให้มองว่าราคาทองคำยังมีโอกาสที่จะขยับขึ้นต่อนะครับลุ้นนะครับ มองว่าลุ้นขยับขึ้นต่อนะครับ โดยมีแนวต้านหลักๆนะครับระหว่างวันณปัจจุบันก็กลับขึ้นมาทดสอบแล้วก็ช่วง 1,860 เหรียญนะครับ ซึ่งราคาไทยก็อยู่ประมาณสัก 30,100 นะครับ แนวต้านถัดมาครับมองว่าถ้าสามารถเบรกได้นะครับ ก็มองว่าถัดมา 1,872 เหรียญนะครับ ราคาไทยก็อยู่ 30,280 นะครับก็จะเป็น2แนวต้านหลักๆนะครับตรงนี้ก็แนะนำครับสำหรับท่านผู้ฟังที่ ถือสถานะในการซื้อไว้นะครับตรงนี้ก็แนะนำให้ทยอยขายทำกำไรครับเต็มที่ถ้าสามารถเบรกหรือยืนได้นะครับตั้งแต่ช่วง 1,860 เหรียญถึง 1,872 เหรียญขึ้นไปครับเต็มที่ก็มองแนวต้านหลักถัดมาก็คือ 1,882 เหรียญนะครับก็ราคาไทยอยู่ประมาณ 30,350 นะครับแต่เป็นไปได้แนะนำครับให้ทยอยขายก่อนครับช่วง 1,860 1,872 เหรียญเพราะถือเป็นแนวต้านหลักๆครับเพราะถือว่าโซนนี้ครับ ตัว spot ขึ้นมาทดสอบเนี่ยก็จะเป็นในส่วนของกรอบโซนก่อนหน้านี้ครับ ให้ดูกรอบนิดนึงจะเห็นได้ว่าโซนกรอบหน้านี้ตอนที่ราคาขยับลงมานะครับ ตอนที่ราคาเริ่มปรับตัวลงมาถูกไหมครับแล้วพยายามฟอร์มขึ้นไป 1,919 เหรียญไม่ผ่านแล้วก็ปรับเคลื่อนไหวโซนแถวๆนี้ครับ แล้วก็ดันราคาขึ้นมาใหม่นะครับ 1,908 เหรียญก็ไม่ผ่านจนเบรกหลุดต่ำกว่า 1,860 เหรียญลงไปก็ทำให้ราคาลงต่อเนื่องนะครับตรงนี้ก็เช่นเดียวกันเมื่อตัว spot กลับขึ้นมาแล้ว แล้วโซนบริเวณแถวๆนี้ครับถือว่า เป็นโซนที่มีแรงขายอยู่เหมือนกันถูกไหมครับ มีแรงขายอยู่เหมือนกันก็ทีนี้ก็ต้องลุ้นแหละครับว่าเมื่อแตะ 1,860 เหรียญได้แล้วก็ต้องดูครับว่าจะสามารถเบรกต่อได้หรือเปล่านะครับแต่โดยรวมตรงนี้ก็ยังลุ้นอยู่ครับเพราะว่า อย่างที่ผมเรียนแจ้งไปก็คือ โซนแถวนี้ครับตั้งแต่ปรับตัวลงมาถูกไหมครับก็มีแรงซื้อสะสมจนเบรกขึ้นมาได้ดังนั้นก็เลยลุ้นครับว่า ทองเนี่ยยังมีโอกาสที่จะขยับขึ้นต่อแต่ขยับขึ้นแล้วโซนในกรอบที่ผมแจ้งเนี่ยครับโซนที่ผมว่าเนี่ยครับโซนแถวเนี้ยก็เป็นโซนที่มีแรงขายดังนั้นจึงแนะนำครับว่า 1,860 เหรียญ 1,872 เหรียญต้าน2ต้านแรกๆนะครับก็แนะนำให้ทยอยขายก่อนครับสำหรับผู้มีถือสถานะในการซื้อไว้นะครับแต่ในทางกลับกันในมุมกลับกันถ้าราคานะครับยังไม่ผ่านแล้วปรับสลับย่อกลับลงมาก็แนะนำครับเป็นแนวรับระหว่างวันนะครับแต่ก็รอลุ้นหน่อยครับว่าจะลงมาโซนแถวนี้ไหม 1,842 เหรียญนะครับก็ราคาไทยจะอยู่ประมาณ 29,720 นะครับแล้วก็ถัดมาครับ 1,830 เหรียญราคาไทยก็อยู่ 29,900 ครับเป็นจุดในการเข้าซื้อนะครับ สำหรับคนที่เล่นรอบรายวันนะครับก็มองว่าเป็นจุดในการเข้าซื้อแต่ถ้าในมุมกลับกันถ้าหลุดต่ำกว่า 1,819 ลงมานะครับหรือ 1,818 เหรียญตรงนี้ก็อาจจะต้องพิจารณาในการตัดขาดทุนก่อนครับผมเพราะถือว่าโซนแถวนี้แต่ถ้ายืนเหนือโซนกรอบที่ผมตีไว้ได้นะครับโซนที่สะสมแรงซื้อตรงนี้ก็มองว่ายังมีโอกาสที่จะดีดกลับขึ้นไปครับดังนั้นนะครับสำหรับวันนี้ก็เลยมองว่า ตัวราคาทองคำเองนะครับยังมีแรงซื้อกลับเข้ามานะครับต่อเนื่องตรงนี้ก็ทำให้ลุ้นมีโอกาสที่จะขยับขึ้นต่อครับ แล้วก็ตรงนี้ครับก่อนจบกันไป กับสำหรับคลิปวิเคราะห์ราคาทองคำนะครับ ในช่วงบ่ายตรงนี้ฝากนะครับ ท่านผู้เข้ามารับฟังรับชมนะครับ ตรงนี้ฝากกดไลค์กดแชร์นะครับ แล้วก็ กดติดตามกันไว้สักนิดหนึ่งครับ เพื่อไม่ให้พลาดสำหรับบทวิเคราะห์ราคาทองคำทั้งช่วงเช้าและช่วงบ่ายนะครับสำหรับทาง Ausiris เรานะครับครับ สวัสดีครับ
ซื้อขายทองคำออนไลน์กับ Ausiris สแกนเลยครับ